ก็เอาอันนี้มาให้ จ๋อ จ๋อเว้ย เดี๋ยวค่อยเช็ดนะ ไม่รู้ใครมาวางไว้นะก็จะเป็นรังผึ้ง ที่จ๋อชอบกิน ไหนลอยป่ะโอ้ยเคี้ยวดังจับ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 เลยเว้ย โอ้ หายทั้งรังเลย มีแม่อยู่ด้วย ยังไงอร่อยไหมลูก ไหน อร่อยไหม <laughs> ของอร่อยเว้ย วันนี้ได้กินของอร่อยเว้ย แต่เป็นแม่อ่อนๆนะแม่อ่อนๆเขาจะกินทั้งหมดเลย แต่ถ้าเป็นแม่ใหญ่ๆเขาจะดึงกินทีละอัน จ๋อ อร่อยไหมลูก วันนี้ได้กินรังผึ้งด้วย มับมับเลย อร่อยใหญ่เลยคราวนี้ <laughs> เอฟ ซี คิดถึงจ๋อบ้างไหมน้อนะ หลังๆมานี่ จ๋อไม่ค่อยไม่ค่อยฮอตเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> เอฟ ซี คิดถึงจ๋อไหมน้อ วันนี้ได้กินรังผึ้งนะโยมนะ อร่อยเปล่า คือ แซ่บแซ่บแซ่บ นะ ยังไงอร่อยไหมลูก <laughs> จ๋อ อร่อยใหญ่เลย ยังไงลูก อ่ะ ยังไงจะเริ่มอิ่มแล้วไง อ่าก็ใจจะเริ่มอิ่มเหมือนกันนะ การดมแล้วค่อยๆกิน เขาจะกินตัวที่มันใหญ่ๆนะ ให้มาคุมงานนะโยมนะมากินอย่างเดียวเนี่ยมาคุมงานเนี่ยพระทำงานเนี่ย ผสมปูนกันเนี่ย ช่วยผสมปูนโยมเอ้ยช่วยกัน นะกุฏิ สงฆ์ เอฟ ซี มาช่วยสร้างกุฏิหน่อยเด้อ นะตอนนี้งบสร้างกุฏิหมด นะไปซื้อ อุปกรณ์ทำไฟต่างๆคุณโยมนะ หมดเลย นี่ก็กำลังปูกระเบื้องแล้วนะ กำลังปูกระเบื้องกัน ไหน อร่อยไหมจ๋อ โอ้ยดูกินดู ถ้ากินขนาดนี้ไม่ไม่อร่อยก็ให้มันรู้ไปนะจ๋อเนาะ นี่ขนาดอิ่มมาแล้วนะเนี่ย ยังกินได้ขนาดนี้ <laughs> เอาซะตัวกลมหมดแล้วเนี่ย ตัวกลมหมดแล้ว อร่อย ไม่มีใครอร่อยเท่าจ๋อแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ได้กินรังผึ้งนะ ของแซ่บเลย กินอร่อยเลย จ๋อ พบสุขยังไม่มานะอาตมาพบสุขนอนอยู่ในห้องคนเดียวนะทำไมอย่างนั้นเนี่ยมาละมาหยอกจ๋อละนะ <laughs> ก็เลยยังไม่บอกนะก็ ให้นอนเล่นอยู่ในห้อง ห้องรับรองเลย ห้องรับแขกเลยอะ เปิดแอร์รับแขก พบสุขไปนอนสบาย กินอร่อยเลย เอฟ ซี มาช่วยสร้างกุฏิด้วยนะโยมนะนะ เหลือทำ ติดไฟ ฝ้าแล้วก็ ตีแล้วนะแต่แล้วเหลือขัดนิดๆหน่อยๆอร่อย อร่อยจังวะ <laughs> จ๋อจ๋อ ว้าอิ่มแล้ววะไปละ ไปละ <laughs>